มอบเสื้อสำหรับฝึกซ้อม และในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญ
กดไลค์ให้ตัวเองหน่อยลูก แสดงความชื่นชมนะครับ แล้วก็ยินดีกับคณะผู้ควบคุมทีมรอดรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพมงคลรังสีคม 2568 นะครับณจังหวัดขอนแก่น ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานการท่องเที่ยวให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับจังหวัด
แล้วก็อยาก ฝากไว้ว่าอย่าทิ้งเรื่องการ
เพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าหน้าที่และนักกีฬา ตัวแทนการแข่งขัน ตัวแทนเขตการแข่งขัน กีฬาที่ 7 จำนวน 67 คน
ข้องนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ในการเตรียมความพร้อมให้กับกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจนได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาของให้ทุกคนมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ แต่อยากจะฝากข้อคิดเพียรและความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมนะครับตัวพี่เองขอเรียกว่าพี่โมแล้วหน่อยเคย ได้รับการคัดเลือกไปคัดซ้อม มันค่อนข้างน้อยก็เลยไม่ได้เต็มที่นักสุดท้ายก็ไม่ได้เป็น เหตุให้เราสามารถถ้าเราเป็นนักกีฬาที่เก่งมหาลัยต่างๆขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางแล้วก็ขอ เรียนว่าน้องๆนักกีฬาทุกคนภูมิใจของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับขอให้ไปเล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะทุกท่านคือความภูมิใจของเราครับขอบคุณมากครับ
นะครับแข่งขันในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ